วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีขอขมา รับบาตรและผ้าไตร ห้า โครงการบวชภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เช้าวันนี้ณห้องแก้วสารพัดนึก สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีขอขมา รับบาตรและผ้าไตร ในโครงการอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อน หนึ่งแสนรูปครั้งที่ เก้า โครงการธรรมทายาท ระดับอุดมศึกษารุ่นที่ สี่สิบสอง โครงการบรรพชาสามเณรมัธยมปลาย ต้นแบบสู่ เอ อี ซี โครงการธรรมทายาทรุ่นบูชาธรรม เจ็ดสิบ ปี พระเทพยานมหามุนี และโครงการมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่ สิบเก้า โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวินัยทรไพบูลย์ธรรมวิปุโล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และนำบูชาพระ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวถวายบุตรให้อยู่ในความดูแลของพระอาจารย์ โดยตัวแทนคณะญาติ คือกัลยาณมิตรจันชัย เต็มลักษมี และกัลยาณมิตรอภินันท์ อภิรมรัตน์ นำพานกรวยถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรสถาพร และกัลยาณมิตรมนทการ ทรงกำพล เป็นผู้แทนคณะญาติ กล่าวคำถวายบุตรให้อยู่ในความดูแลของพระอาจารย์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทและแสดงธรรมใจความว่า ขออนุโมทนาบุญกับผู้ปกครองและคณะญาติมิตรทุกท่าน ที่เปิดโอกาสให้บุตรหลานเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา นับเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐที่เกิดขึ้นได้ยาก ผู้มีบุญเท่านั้นที่จะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ ซึ่งการศึกษาทางโลกทำให้เรารอดในสังคม แต่พวกเราทุกคนมีสายตาไกลกว่าคนทั่วไป คือต้องอยู่รอดและปลอดภัยทั้งโลกนี้และโลกหน้า ฉะนั้นการบวชจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะปลูกพื้นฐานความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ให้ทุกคน จากนั้นเป็นพิธีขอขมา รับบาตรและผ้าไตรจากผู้ปกครอง โดยที่ผู้ปกครองและคณะญาติมิตรได้อธิษฐานจิต ก่อนที่นาคธรรมทายาทจะได้แปรแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี และกล่าวคำขอขมาน้อมรับบาตรและผ้าไตรจากผู้ปกครองและคณะญาติ ซึ่งพิธีกรรมในวันนี้สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ได้เห็นบุตรหลานของตนเองบวชในพระพุทธศาสนา ยกฐานะตนเองจากผู้นับถือพระรัตนตรัยขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยค่ะ
โบสถวัดต่างๆนะครับ
วันนี้มีความปลื้มปิติใจมากที่ได้มาเดินทางมา
ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่สี่สิบสองเฟสสองนะครับ
พิธีถวายบาตรและผ้าไตรแก่นาคลูกชาย
เฟสสองที่อบรมระเบียงแปดนะครับ
อยู่ที่กรุงเทพค่ะ
จะ
วันนี้
อุปสมบทในวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่อุโบสถวัดป่าเลไล
ลูกชายได้มาเข้าโครงการนี้ขอ ขออนุญาตคุณแม่มาเพื่อจะ
สุพรรณบุรีนะครับ
บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ธรรมทายาทรุ่น
ซึ่งมีพระคุณต่อครอบครัวเรามาก
บูชาธรรม เจ็ดสิบ ปี พระเทพญาณมหามุนีนะครับ
ลูกลูกชายก็เลยขอดิฉันเพื่อจะเข้ามาโครงการนี้เพื่อจะมาฝึกตนให้เป็นลูกที่ดี
จะ มีการอุปสมบท ในวันที่ เจ็ด และวันที่แปดเมษายนณอุโบสถวัด
และจะได้รับเป็นลูกแก้ว
ธรรม
ที่อยากให้ลูกมาบวชนะคะเพราะว่า
ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ท่านใดที่อยากจะร่วมมีส่วนร่วมในการบวชก็สามารถเป็นเจ้าภาพบวชได้
ยุคนี้เป็นยุคโลกาภิวัตน์ นอกจากที่เขาจะเก่งในทางโลกแล้ว ทางธรรม
นะคะที่จุดไทยธรรมที่บริเวณด้านหน้า
ก็ควรจะให้เขาเก่งด้วย เพราะในทางธรรม
รวมไปถึงนะคะวันบวชนั้นก็ไม่ต้องเดินทางมาร่วมงานบวชได้นะคะแต่ทุกท่านนั้นหากอยากจะชมภาพก็สามารถเปิดทีวีนะคะช่องดี
จะสอนเขาได้ มากมายในการดำรงชีวิต ทั้งการมีสติสัมปชัญญะ ทั้งการรู้คิดรู้สอนตัวเอง นะคะ